เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะขอไมค์ให้กับท่านหลวงพ่อด้วย กราบนมัสการค่ะ
โยมลอง พิจารณาตามนะ ปริศนาธรรม ปริศนา คือสิ่งที่ ปริศนาคือสิ่งที่ยังเป็นประเด็น ที่เขาบอกแต่เราเข้าใจไม่ได้ ปริศนาเนี่ยเขาบอกความจริงให้เราแล้วแต่เราเข้าใจไม่ได้
หมายถึงว่าสิ่งที่เขาบอกความจริงแต่เป็นความจริงที่พวกเรายังเข้าใจไม่ได้
เข้าใจไม่ได้เพราะว่าหลวงพ่อบอกแล้วว่า ความเข้าใจที่มาจาก เราต้องเข้าถึงตัวประสบการณ์ความจริง เราไม่สามารถจะเข้าใจด้วยภาษา คำพูดอธิบาย
อ๋อ
เข้าใจด้วยเหตุผลไม่ได้ความจริงเข้าใจด้วยเหตุผลไม่ได้
อ๋อเจ้าค่ะเหมือนอย่างที่ให้นั่งเมื่อสักครู่ในเรื่องของสัมมาทิฏฐิแล้วป่ะเจ้าค่ะ
ใช่ เอาโยมลองฟังปริศนาธรรมเรื่องนี้ดูนะ ฉันตื่นเช้าออกบิณฑบาต ฉันตื่นเช้าออกบิณฑบาตเนี่ยหมายถึงหลวงพ่อเป็นพระเนี่ยเช้าเช้า ตี 5:30 6 โมงนี่ออกบิณฑบาต ขณะนั้นนกมันก็ออกจากรังเหมือนกัน นกก็ออกจากรังหาอาหาร มันต่างกันหรือมันเหมือนกัน พระออกบิณฑบาตนกออกหาอาหาร เวลาเดียวกันเนี่ย มันเหมือนกัน หรือต่างกัน ถ้าตอบว่าต่างกัน หรือตอบว่าเหมือนกัน ฉันจะตีเธอ สุดท้ายสรุปอันนี้เป็นหัวใจของพุทธศาสนา วันนี้ได้อาหารพอฉัน วันนี้ได้อาหารพอฉัน นี่คือปริศนาธรรม ที่เราจะต้องเอาไปขบคิดว่าไอ้สี่บรรทัดที่เขาพูดมาเนี่ย ฉันออก ตื่นเช้าฉันออกบิณฑบาต นกก็ออกหาอาหาร มันต่างกันหรือมันเหมือนกัน ถ้าตอบว่าเหมือนกันหรือตอบว่าต่างกันนี่ ฉันจะตีเธอนะ วันนี้ได้อาหารพอฉัน ถ้าใครตีเข้าใจประเด็นสี่บรรทัดนี้ โยม จบแล้วการศึกษาพุทธศาสนาจบแล้ว ถ้าเข้าใจปริศนาธรรมอันนี้นะ การศึกษาพุทธศาสนาจบแล้ว แล้วอธิบายก็เข้าใจไม่ได้โยมเพราะนั้นโยมต้องเอาไปคิดดูที่ว่า เฮ้ยพระออกหาอาหารตอนเช้าพระออกบิณฑบาตตอนเช้า นกก็ออกหาอาหารตอนเช้า มันเหมือนกันหรือต่างกันเนี่ย
มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นเช่นนั้นเอง
ถ้าตอบว่าเหมือน หรือตอบว่าต่าง ฉันตีเธอนะ
มีใครด้านล่างอยากจะไขปริศนาไหมคะ
วันนี้ได้อาหารพอฉัน
มีใครด้านล่างอยากไขปริศนาธรรมนี้ไหมคะ
มีใครจะ
มีใครอยากลองไขปริศนาธรรมนี้ไหมคะ เพราะปริศนาธรรมคือสิ่งที่
เรารับรู้เฉยๆไม่ลงความเห็น
มัน
นั่นแหละเราเข้าถึงความจริงแล้ว
เจ้าค่ะ
เนี่ย
เพราะมันเป็นเช่นนั้นเองค่ะ
ใช่
นะคะนี่คือคำตอบเพราะมันเป็นเช่นนั้นเองค่ะ
ปริศนาธรรมก็คือปริศนาที่จะทำให้ ผู้อ่าน เกิดความเข้าใจว่าไอ้ความจริงของโลกของชีวิตเราเนี่ยมันคืออะไร เราเกิดมาเนี่ยอายุ50 60 70 80ผ่านร้อนผ่านหนาวเข้ามาเยอะแยะ